จากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้หลงผิด และเมื่อต้องเข้ามาอยู่ในหน่วยฝึกอบรม ความรู้สึกแรกย่อมทุกข์มากกว่าสุขครับ แต่อะไรที่ทำให้รอยาลีและยาซะรู้สึกผ่อนคลาย และใช้ชีวิตในหน่วยฝึกอบรมแห่งนี้ได้อย่างมีความสุข เรามีคำตอบครับ วันนี้เป็นอีกครั้งที่เจ้าหน้าที่ในหน่วยฝึกอบรม และรอยาลี ยาซะ ได้ใช้เวลาว่างร่วมกัน เป็นปฏิสัมพันธ์ที่แม้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่ก็ไม่ต้องใช้เวลานานเกินไป เพราะเพียงไม่กี่สัปดาห์ พวกเขาก็เปิดรับความสัมพันธ์ที่มากกว่าคำว่าเจ้าหน้าที่ และผู้เข้ารับการอบรม
เราไม่เคยคิดว่าพวกเขาเป็นคนอื่น มาอยู่ที่นี่เราจะดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เหมือนพี่เหมือนน้อง
นอกจากการเล่นฟุตบอลและเชียร์กีฬาร่วมกันแล้วเนี่ยนะครับยังมีกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่รอยาลีและยาซะเนี่ยเขายังเล่นด้วยกันบ่อยครั้งเลยนั่นคือการตีปิงปองครับ บรรยากาศสบายๆได้ผ่อนคลาย พูดคุยระหว่างทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ เป็นสิ่งที่รอยาลีและยาซะไม่เคยคิดมาก่อน เป็นการเรียนรู้ชีวิตนอกตำรา และอาจจะหาโอกาสไม่ได้อีกเลย หากพวกเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ในหลักสูตรอบรมตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด
มาตรา ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด รัฐพร้อมที่จะช่วยและให้โอกาส
ผมโชคดีที่เข้าโครงการนี้
จากเจ้าหน้าที่ทหารกลายมาเป็นเพื่อนที่พร้อมจะพูดคุยได้ทุกเรื่อง จากผู้เข้ารับการอบรมกลายมาเป็นคนในครอบครัว และนี่คือคำตอบของทุกคำถามถึงมาตรา ยี่สิบเอ็ด ครับ
เราไม่ต้องไปสืบว่าดินแดนแห่งนี้เป็นของใคร แต่จะทำอย่างไรให้ดินแดนที่เป็นสังคมอิสลามแห่งนี้ สงบสุขได้ภายใต้ธงไตรรงค์